ก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุนะครับคำสั่งที่จะเรียนกันวันนี้จะเป็นเกี่ยวกับแท็กสีพื้นหลัง ภาพพื้นหลังเส้นนะครับ ก็เราจะมาทำการนะครับกำหนดแท็กต่างๆ ที่จะว่ามานะครับใน html เรา ก็เริ่มเรียนกันเลยนะครับคำสั่งกำหนดสีพื้นหลังนะครับ ในแท็กต่างๆนะครับ ถ้าต้องการกำหนดสีพื้นหลังนะครับ เราต้องเติมคำว่า bg color นะครับ bg ย่อมาจาก background color แปลว่าสี รวมกันคือสีพื้นหลังหรือสี background นะครับ เป็นการกำหนดสีพื้นหลังให้กับเว็บไซต์เรานะครับ หรือกำหนดให้กับตารางต่างๆ ก็สามารถกำหนดได้ รูปแบบการใช้ bg color นะครับ ก็ต้องเริ่มด้วยนะครับ เราสมมติเราจะทำให้ body หรือพื้นหลังเว็บไซต์เรานะครับ ให้เป็นสีต่างๆ แล้วก็พิมพ์ตามเลยครับ เครื่องหมายน้อยกว่า body แล้วตามด้วยคำสั่งพื้นหลังคือ bg color นะครับหรือพิมพ์ตัว b ตัว g ตัว c ตัว o l o r นะครับ เท่ากับตามด้วยสีที่ต้องการกำหนด ก็จะเป็นอย่างเช่น red สีแดง green สีเขียว หรือจะใส่สีที่เป็น RGB ก็ได้ครับ แล้วก็ปิดแท็กด้วย ตัวอย่างก็จะเป็นสีแดงนะครับเพราะอาจารย์กำหนดให้ body ตัวนี้กำหนดสีตรงใส่ red ก็จะเป็นสีแดง ต่อมาถ้าเราต้องการกำหนดให้ตารางเป็นสีพื้นหลังที่เราต้องการ แล้วก็ทำเหมือนกับ body ครับ ก็เปิดแท็กพิมพ์ว่า table bg color เท่ากับสีที่ต้องการ แล้วก็ปิด table นะครับ ตัวอย่างก็จะเป็นตารางสีเขียวนะครับคำสั่งกำหนดภาพพื้นหลังนะครับ เราต้องการให้เว็บไซต์เรามีพื้นหลังเป็นรูปภาพ เราต้องใส่คำว่า background นะครับ background หรือแปลว่าพื้นหลัง หรือแปลว่าภาพพื้นหลังก็ได้นะครับ รูปแบบการใช้ background นะครับ ก็จะไม่คล้ายกับ bg color นะครับ คือเราก็สมมติต้องการให้เว็บไซต์นะครับ พื้นหลังเป็นรูปภาพ เราก็เติมคำว่า background ภายใน tag body นะครับ เท่ากับ double quote แล้วก็ระบุตำแหน่งที่เก็บรูปภาพเรานะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเอารูปภาพมาลง เราต้องบอกตำแหน่งก่อนว่ารูปภาพเราเซฟที่ไหน เก็บที่ไหน ตำแหน่งจะเรียกว่า path เลยครับ เส้นทางที่รูปภาพอยู่ แล้วก็ปิดแท็กต่างๆตารางก็สามารถใส่พื้นหลังเป็นรูปภาพได้นะครับก็เว็บไซต์เราต้องการอยากใส่เป็นพื้นหลังแบบไหนก็เลือกครับ ถ้าเป็นพื้นหลังที่เป็นสีก็ back bg color ถ้าเป็นรูปภาพก็ต้องใช้ว่า background color นะครับ ก็กำหนดตามความชอบแต่ละคนที่ต้องการสร้างเว็บ คำสั่งเส้นนะครับ หรือว่า hr นะครับ hr หรือกำหนดเส้นนะครับ hr จะมาจาก horizontal แปลว่าเส้นนะครับ เส้นที่เป็นแบบแนวนอนนะครับ horizontal แปลว่าแนวนอนนะครับ ซึ่งรูปแบบในการกำหนดเส้นนะครับ หรือเป็นการขีดเส้นให้กับเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีรูปแบบอย่างนี้ครับ แล้วก็ต้องพิมพ์คำว่า h เปิดแท็กก่อนเครื่องหมายน้อยกว่า hr แล้วก็เคาะ size อ่านว่า size นะครับ size แปลว่าขนาด เราอยากให้เส้นเรามีขนาดเท่าไหร่ก็ระบุไปครับ ซึ่งถ้าขนาดเรานะครับระบุเป็นตัวเลขนะครับ ถ้าตัวเลขยิ่งน้อยนะครับ เส้นก็ยิ่งจะน้อย ถ้าตัวเลขยิ่งมากนะครับ เส้นก็ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ระบุสีหรือ color ลงไปนะครับ เส้นสามารถระบุสีได้นะครับ ตัวอย่างการใช้ hr หรือเส้นนะครับ ก็ตัวอย่างแรกนะครับ hr colon เท่ากับ green หมายความว่านะครับ จะกำหนดให้เส้นขีดเป็นสีเขียวนะครับ ต่อมานะครับ ตัวอย่างที่ 2 นะครับ hr size 8 color green size แปลว่าขนาดนะครับ hr แปลว่าเส้น เส้นมีขนาดเท่ากับ 8 แล้วก็เส้นเป็นสีเขียว สังเกตนะครับ เส้นก็จะใหญ่ขึ้นกว่าตัวแรก ซึ่งตัวแรกอาจารย์ไม่ได้กำหนดไซส์นะครับ หรือขนาดมัน สุดท้ายนะครับ size เท่ากับ 10 color red ก็คือเส้นขนาดจำไอประมาณ 10ครับ ขนาดเป็น 10 ส่วนสีเป็นสีแดง สังเกตครับขนาดก็จะปรับเปลี่ยนไปตามจำนวนตัวเลขเรานะครับ ย้ำว่าถ้าต้องการให้เส้นมีขนาดใหญ่ขึ้น ก็ต้องระบุตัวเลขให้มากนะครับ ถ้าต้องการให้ขนาดเส้นมีขนาดเล็กลงหรือว่าเนาะหรือว่าบางๆ ก็กำหนดให้ตัวเลขน้อยนะครับ ก็ลองไปกำหนดเส้นตามความเหมาะสมตามความชอบแต่ละคน ตัวอย่างการกำหนดเส้นและสีภาพพื้นหลังให้กับ HTML นะครับ อาจารย์ก็ได้ทำการสร้างโค้ด HTML ขึ้นมานะครับ โดยพิมพ์ในโปรแกรม Notepad เราจะทำการเซฟนะครับ การที่จะให้เป็นไฟล์ HTML นะครับ อย่าลืมนะเวลาเราเซฟไฟล์ Notepad ต้องเซฟด้วยจุด HTML ส่วนชื่อจะตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้ครับ แต่ขอแค่ว่าลงท้ายต้องจุด HTML เท่านั้น เพราะว่าถ้าเราไม่ลงท้ายด้วยจุด HTML เราก็จะไม่สามารถเปิดเบราว์เซอร์เป็นเว็บไซต์ที่ต้องการได้นะครับ ก็โครงสร้างที่อาจารย์สอนก็ตามหลักการนะครับ แต่อาจารย์ให้สังเกตที่ช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ก็คืออาจารย์ได้ไว้เว้นว่างนะครับเพื่อจะใส่แท็กคำสั่งเข้าไปนะครับใน body คือพื้นหลังนะครับ พื้นหลังพื้นหรือว่าบริเวณของเว็บไซต์เรานะครับ ถ้าอาจารย์พิมพ์คำว่า background color เท่ากับ image slash pic pic jpg นะครับ หมายความว่า ในบริเวณ body คือเว็บไซต์ตรงนี้นะครับอาจารย์กำหนดพื้นหลังให้เป็นรูปภาพ เพราะอาจารย์ได้ใส่ตำแหน่งรูปภาพคือภาพ picture นี่ครับ pic หรือว่าไอ้รูปนี้อยู่ในโฟลเดอร์ image นะครับอย่างว่าก่อนเราจะแสดงภาพพื้นหลังเราต้องเช็คก่อนว่าภาพเราเก็บที่ไหนครับ ต้องระบุเส้นทางให้ถูก ถ้าระบุไม่ถูกนะภาพมันก็จะไม่ขึ้นจะเป็นสีขาวๆนะครับ ซึ่งตอนนี้อาจารย์ก็ทำเป็นภาพทะเลขึ้นมา ต่อมานะครับอาจารย์ก็จะมาแท็กนี้ครับ แท็กนี้ hr size เท่ากับ3 color white h แปลว่าเส้น size แปลว่าขนาดเท่ากับ3 color คือสีขาว เส้นนะครับก็จะเป็นสีขาว อันนี้ hr เท่ากับ2นะครับ ก็คือ size เท่ากับ2คือขนาดเส้นก็จะได้ความกว้างไอ้กว้างคือ2นะครับ แล้วก็สีขาวต่างๆ นี่คือแท็กที่อาจารย์กำหนดไว้ครับ ก็อย่างเช่นตัวแรกนี่คือพื้นหลังนะครับ จะเป็นสีเป็นภาพที่อาจารย์บอกว่าเป็นภาพทะเล ต่อมานะครับ hr เท่ากับ3คือตรงนี้ครับเส้นนี้ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับก็ความไอขนาดมันจะประมาณ3มันก็วัดได้ครับตรงนี้ แล้วก็จะเป็นเส้นนะครับ ก็จะมีขนาดเท่ากับ2เส้นจะมีขนาดเท่ากับ2ตามลำดับนะครับ นี่คือการกำหนดเส้น การทำเว็บไซต์นะครับ เราต้องมีการออกแบบและจินตนาการเว็บไซต์หน้าตาเป็นแบบไหน เราต้องคิดไว้ก่อน เราค่อยมาทำให้มันดูเหมาะสมแล้วก็ดูตามความสวยงามแต่ละคนนะครับ เพราะเว็บไซต์อันดับแรกจะมีการจินตนาการออกแบบ ถ้าเราทำเว็บไซต์ได้สวยงามนั้นก็จะมีคนมาเข้าเว็บไซต์เราเยอะ แต่เว็บไซต์เรายังทำไม่ได้ดีเท่าไหร่ก็คนอาจจะไม่เข้าเว็บไซต์เราเยอะนะครับ ก็นี่ก็แค่เป็นตัวอย่างในการกำหนดสีเส้นนะครับ เราสามารถดัดแปลงเป็นอะไรก็ได้ อย่างเช่นตัวอย่างอาจารย์ทำเป็นเหมือนกับว่าหน้าจอมือถือเดี๋ยวอาจารย์ทำเป็นเหมือนเอาพื้นหลังเป็นทะเล แล้วก็ระบุข้อความเป็นการไปเที่ยวทะเลนะครับ ในประเทศไทยก็มีจังหวัดต่างๆ ที่นิยมให้เข้าไปนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเวลาเปิดมาเราก็จะมาสร้างเว็บไซต์โดยใช้พวกเส้นนี้ให้พื้นหลังนี้กำหนดขึ้นนะครับ ก็วันนี้น่าจะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าสวัสดี